นะครับการแต่งกายครับ เรื่องนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าทั่วประเทศ และทั่วโลกครับ ยังมีการแต่งกายที่เป็น ระเบียบมีความเหมือนกันเป็นยูนิฟอร์มอยู่ในโรงเรียนต่างๆฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นครับณปัจจุบันที่จะเอาเรื่องนี้นะครับมาเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับในการที่เราจะแก้ปัญหาส่วนในอนาคต เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนครับเราต้องมีความ พร้อมนะครับในการที่เราจะเดินไปข้างหน้าถ้าหากเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เพราะอันนี้เป็นเรื่องที่ทั่วโลกก็ยังมีปฏิบัติกันอยู่นะครับเป็นการรักษาความปลอดภัยนั่นคือเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับการที่เรามีกลุ่มนักเรียนใส่ชุดนักเรียนเนี่ยก็สามารถทำให้ทุกคนสามารถมองเห็นได้ว่า นักเรียนอยู่ที่ไหนตรงไหน ควรจะต้องมีความระมัดระวัง พวกเขาอย่างไรนะครับก็หวังว่า น้องๆคงเข้าใจในเรื่องนี้นะครับว่า ประเทศไทยอาจจะยังไม่พร้อมนะครับที่จะก้าวเข้าสู่การแต่งกายแบบ มีฟรีดอมโดยที่ไม่ต้องมีระเบียบนะครับและ ใน คำถามหรือ questionnaire ที่ถามไปในโรงเรียนต่างๆเนี่ยนักเรียนส่วนใหญ่ก็ยังอยากมีชุด นักเรียนนักเรียนส่วนใหญ่ก็ยังอยาก มีความมีระเบียบวินัยนะครับในการที่มีชุดตรงนั้นและ หลายๆคนก็สะท้อนกลับมาว่าถ้าหากไม่มีชุดนักเรียนเนี่ยจะมีความเหลื่อมล้ำมากยิ่งขึ้นไปอีกครับเพราะจะทำให้ มีการแข่งขันกันแต่งตัวให้สวยงามแต่งตัวด้วย สินค้าราคาแพงอาจจะมีการดูถูกเพื่อนๆที่แต่งตัวไม่ดีนะครับ ปัญหาที่ตามมามีมากมายมากกว่าการที่จะแต่งกายเหมือนกัน